ทำดีไปเลือกเว้นผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไปรอบข้าง ทำคุณอุดหนุนในการชอบธรรมนา ไร้ศัตรูปองมาล้างกับซ้องสรรเสริญ ยินคดีมีเรื่องน้อยใหญ่ไฉนก็ดี ยังบ่ลงเห็นไปเด็ดด้วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใคร่ควรนา ฮ่อนตัดสินห้วนห้วนเหตุด้วยเบาความ พาทีมีสติรั้งรอคิด รอบคอบชอบแลผิดก่อนพร้อง คำพูดพ่างลิขิตเขียนร่างเรียงแฮ ฟังเพราะเสนาะต้องโสตซังทั้งห่างกาย ใดกิจผิดพลาดแล้วไปละลืมเลย หย่อนทิฐิมานะอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะวายบาดหมางแฮ ดีกว่าปดอ้อมค้อมคิดแก้โดยโกง